เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวนท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ พื้นที่1ไร่1งาน 52 ตารางวา มีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้ทำสนามหญ้าได้ บ้านก็โอเคครับหลังใหญ่นะครับ บ้านหลังใหญ่ 3 ห้องนอนนะครับ แล้วยังมีอีก 1 ห้องพระ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง 1 ห้องน้ำในตัวครับ แล้วก็ 1 ห้องน้ำข้างนอกอีก 1 หลัง ยังมีห้องใต้ดินด้วยนะครับ บ้านมีห้องใต้ดินด้วยหลังใหญ่เลยทีเดียว นะครับ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะเดินทางสะดวกสบาย มีคลองระบายน้ำ2ขวานะครับ อยู่ในเขตชุมชนติดเหมืองสาธารณะก็คือเหมืองส่งน้ำลำห้วยลำคลองสาธารณะสำหรับส่งน้ำชลประทานนะครับ มีน้ำใช้ไม่ขาดแคลนดึงมาลดต้นหมากต้นไม้ในสวนเนี่ยได้สบายๆครับ ไฟฟ้าประปามีครบครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง พื้นที่1ไร่1งาน 52 ตารางวา กับบ้านหลังใหญ่ๆ ในราคาเพียง 1,500,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆเลยครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำทุกวันแต่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่หนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ